ระวังเรื่องการ communication ก่อนเลย การติดต่อสื่อสารต่างๆนานา มีเกณฑ์ที่จะมีปัญหา มีเกณฑ์ที่จะแบบเกิดเรื่องเกิดราวอะไรเยอะมากๆนะคะ ดังนั้นจะพูดอะไร จะเช็คอะไร จะทำอะไร อะไรก็ตามที่มันต้องออกจากปากคุณน่ะ ก็พยายามระวังให้มากที่สุด เพราะมีเกณฑ์ที่มันจะเกิดปัญหาได้ อย่างแรก อย่างที่สองเลยนะคะ ระวังเรื่องการตัดสินใจตัวเองดีๆ เดี๋ยวมันจะมีเรื่องที่ทำ คือเราจะรู้สึกได้เลยว่าช่วงเนี้ยชีวิตเราอยู่ๆมันก็วุ่นวายขึ้นมาโดยไร้สาเหตุนะคะ แล้วเราก็จะมีความรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมฉันต้องวิ่งไปทำนู่นวิ่งไปทำนี่ อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย แล้วก็วุ่นวายอยู่แค่ตรงนั้นแหละ อ่ะ สุดท้ายนะ คุณจะพบเลยว่ามีหลายปัจจัยมากๆนะคะ ที่คุณไม่สามารถควบคุมมันได้ แต่คุณก็ยังตัดสินใจนะคะ ดังนั้นหากต้องมีการตัดสินใจอะไรสำคัญสำคัญดูอารมณ์ตัวเองก่อนว่ามันเกิดการตัดสินใจจากสิ่งที่มันจำเป็นหรือว่าสิ่งที่มันถูกต้องในเราเวอร์ชันเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม หรือว่ามันเกิดจากอะไร พยายามระแวงตัวเองในส่วนตรงนี้ด้วยนะคะ เรื่องของการ communication และเรื่องอารมณ์หรือการตัดสินใจและ และเรื่องที่สามนะคะ สิ่งที่คุณต้องระมัดระวังนะ ระวังอุบัติเหตุตั้งแต่ไซส์เล็กไปจนถึงไซส์ใหญ่เลยนะคะ มีทั้งสิบดาบ มีทั้งไพ่ห้าดาบเนี่ย และมี The Fool ด้วยบางครั้งเราอาจจะไม่ได้ระมัดระวังตัวเดินชนโต๊ะชนตู้ชนเตียงชนอะไรก็ตามแต่เกิดแผลเกิดบาดแผลต่างๆ หรือแม้กระทั่งไม่ระมัดระวังเดินกดโทรศัพท์โอ้โหร่วงตกบันไดอย่างเงี้ย หรือเกิดอุบัติเหตุจากการเอ่อมี car attack หรืออะไรสักอย่างเนี่ย ได้ทั้งหมดเลยนะคะ ต้องระมัดระวังแล้วดูแลตัวเองดีๆ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ คุณไม่ต้องกลัวนะว่าเฮ้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นไหม ไม่ต้องกลัวค่ะ อย่าไปกลัว เรามีนี่ พระแม่ให้พระแม่กาลีใบนี้นะคะ ถือว่าดวงเราแข็งมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง แต่ไม่ได้หมายความว่าในห้วงกรรมของการผลัดเปลี่ยนเราจะไม่โดน ดังนั้นเราเองก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุดเหมือนกัน เพื่อให้ตัวเราเนี่ยสามารถไปเป็นคนที่อยู่ในเวอร์ชันที่ดี หรือว่าปลอดภัยที่สุดในห้วงของการเดือนที่เดือนของของการเปลี่ยนแปลงต่างๆนะคะ เนี่ยเห็นไหม work through your fear นะคะ ให้ข้าวก้าวข้ามความกลัวต่างๆไปได้เลยนะ ประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้นะคะ ก่อนไปสำหรับใครที่ถามชามาเยอะมากว่า เฮ้ย คุณชาเราจำได้ว่าเหมือนของคุณชามันมีตัว Evil Eye ตัวหนึ่งอะที่มันเป็นตัวของฮ่องกงที่มันกันมากๆนะคะ ในเรื่องของนี่ ตัวนี้ Tree of Evil Eye นี่ น้องมีสองสี มีเงินมีทองนะคะ ไอตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวที่คอยกันได้ เพราะมีขนนกฟินิกซ์ ขนนกฟินิกซ์อะเขาจะรับพลังงานของการเตือนภัยได้นะคะ ใครอยากได้ตัวเตือนภัยอะใส่อันนี้ไว้ก็อุ่นใจนะ เพราะว่าเขาจะคอยเตือนอะไรก็ตามที่ทำให้ดวงเราไม่ดีนะคะ หรือว่ายิ่งถ้าคุณมีความเสี่ยงแบบเนี้ย แนะนำเลยอันนี้ดีมากแขวนขึ้นคอไว้ ถ้าอยู่ดีเขาร่วงอยู่ดีเขาร่วงเนี่ย ลูกค้าเคยเล่าให้ฟังให้ชาฟังนะว่า เฮ้ยเนี่ยคุณชาเราใส่มหัศจรรย์มาก คือไอ้สร้อยเนี่ยมันก็ร่วงอยู่นั่นแหละ เรามั่นใจว่าเราติดดีแล้วนะ แล้วก็